คุณเคยรู้สึกเบื่อไหมกับการจ่ายเงินสดแบบเดิมๆ ที่ทั้งวุ่นวายและเสียเวลา ไม่ต้องต่อคิวนานอีกต่อไป เพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟน เพื่อที่จะสแกนจ่าย คิว อาร์ Code หรือบัตรเครดิต บัตรเดบิต ก็สามารถชำระเงินได้อย่างรวดเร็ว แถมยังสะดวก สบาย ไม่ต้องพกเงินสดจำนวนมากเหมือนที่ผ่านมา มิติใหม่ของการชำระเงินที่ง่ายขึ้น โดยบริการชำระค่าธรรมเนียมด้วยเครื่อง E D C มีทั้งความสะดวก ความรวดเร็ว และความปลอดภัยในทุกขั้นตอน ขั้นตอนการชำระค่าธรรมเนียมด้วยเครื่อง E D C มีทั้งหมด สี่ ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง คุณสามารถยื่นบัตรเครดิต บัตรเดบิต หรือสแกน คิว อาร์ Code จาก Mobile Banking และ e-Wallet ที่รองรับ เพื่อชำระค่าธรรมเนียม ขั้นตอนที่ สอง คุณสามารถตรวจสอบรายการค่าธรรมเนียมได้ที่ หน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจุดชำระเงิน
และในขั้นตอนที่ สาม เมื่อตรวจสอบรายการยอดเงินเสร็จแล้ว กรุณากรอกรหัสยืนยันเพื่อความปลอดภัยของท่านในการทำรายการ
ขั้นตอนที่ สี่ เมื่อคุณชำระค่าธรรมเนียมเสร็จสิ้นแล้ว กรุณารอรับใบเสร็จเพื่อยืนยันการทำรายการสำเร็จ Pay on E D C ทางเลือกของการชำระค่าธรรมเนียมด้วยเครื่อง E D C สะดวก รวดเร็ว และมีความปลอดภัยทุกขั้นตอน เพื่อช่วยลดภาระการพกเงินสดจำนวนมาก